สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา เดินชมนกชมไม้ชมดงชมไพร ผมมาเจอกับพืชสมุนไพร ชนิดหนึ่งครับ ก็มีอยู่หลายต้นเหมือนกันครับบริเวณนี้ อันนี้เขาเรียกสังกรณีป่าดอกสีม่วง บางแห่งเขาก็เรียกหญ้าหงอนนาค จุกโลหินี กวางแฉะ จะมีหลายชื่อครับ อันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรที่มี รากหรือเหง้า เอาไป ทำประโยชน์ได้ครับ เขาจะนิยมเอารากไปต้มน้ำ แล้วก็ดื่มน้ำเป็นยาบำรุงกำลังครับ บางคนเขาก็ว่าเป็นยาบำรุงกำลังสำหรับท่านชาย อันนี้บางแห่งเขาก็ว่าเอาใบมาเคี้ยวได้นะครับ แต่ผมก็ไม่เคย ก็แค่บอกกล่าวเล่าสู่กันฟังครับ ถ้าจะให้ละเอียดก็ต้องไปค้นหาดูใน Google นะครับ จะเรียกกันหลายชื่อ สังกรณีป่าจุกโลหินี กวางแฉะ หญ้าหงอนนาค แล้วก็ยังมีอีกหลายๆชื่อที่ผมจำไม่ได้ บางคนก็ว่าเอารากไปดองกับสุรา ดื่มเป็นยาบำรุงกำลัง โดยเฉพาะท่านชายครับ เขาเปาะดอกเขาจะคล้ายๆงอน งอนพญานาคครับ ส่วนตัวดอกเป็นสีม่วง เขาจะมีรากเป็นเง่า อยู่ใต้ดินนะครับ ก็เป็นประเภทพืชล้มลุกครับ หน้าฝนก็จะได้พบเห็น ถ้าหน้าแล้งก็หายไปครับ ก็มาพบมาเจอก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ สังกรณีป่าดอกสีม่วง จุกโลหินี หญ้างอนนาค กวางแฉะ ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ